สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ noboribetsu นะครับ
noboribetsu เป็นเมืองน้ำแร่ที่มีชื่อเสียงมากใน Hokkaido นะครับ และโด่งดังมากเรื่องน้ำพุร้อนที่ดีที่สุดในญี่ปุ่นครับผม เพราะน้ำพุร้อนที่เนี่ยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ เลยมีสรรพคุณและแร่ธาตุสูงครับ ซึ่งการเดินทางมาที่นี่ก็นับว่าไม่ยากเลยครับ สามารถเดินทางจากสนามบินชิโตเซะมาที่นี่ได้ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณครับผม ซึ่งเราสามารถเดินทางมาได้ด้วยวิธี รถไฟฟ้า เจ อาร์ รถบัส หรือว่าจะเช่ารถขับมาเองก็ได้ครับผม เดินทางง่ายมาก ท่าเรือโตยะครับ สำหรับที่นี่ทะเลสาบโตยะนะครับ เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญที่ต้องมาถ่ายรูปให้ได้เลยนะครับ และมองไปไกลๆลิบๆจะเห็นภูเขานะครับ นั่นคือภูเขาไฟฟูจิน้อยนะครับ แต่ว่าผมมีสิ่งน่าสนใจมานำเสนอทุกคนนะครับ ก็คือนี่ เฮ้ เห็นซุ้มเล็กๆตรงนั้นไหมครับ ตรงนั้นเป็นบ่อน้ำพุร้อนให้นั่งฟรีครับผม เป็นจุดบริการสำหรับคนขี้หนาวอย่างพวกเรานะครับ วันนั้นหกองศาหนาวมากครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Hakodate Morning Market นะครับ และตอนนี้ผมกำลังรออุนิอยู่ครับ ร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านดังครับผม พันสองร้อยเยนครับผม
は函館朝市函館朝市では、真心のこもった新鮮で
อืมนัว
美味しい良いなお、大
นัว
朝市でのお買い物やお食事、朝市探検を。
อืม อืม กินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานนะครับ อันนี้เมลอนนะครับ ห้าร้อยเยนครับ ตากล้องครับ ตากล้อง ตากล้อง
ห้าร้อยเยนค่ะหนึ่ง
ห้าร้อยเยนหวานมาก
นอกจากอาหารทะเล ผลไม้ที่นี่ก็อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากครับ บรรยากาศวันนี้ก็อร่อยเหลือเกินครับ อุนิหวานฉ่ำมากเมื่อกี้นี้สุดยอด ไม่น่ากิน ตัวนี้กินได้ไหมแม่
ก็ที่นี่นะครับ ก็จะมีหลายร้านมากๆให้เลือกซื้อนะครับ ก็อยากให้ทุกคนเดินดูให้ทั่วและจำราคาก่อนที่จะมาเปรียบเทียบเลือกซื้อกันนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดเช้านะครับ feel ก็จะเหมือนตลาดกาดหลวงที่เชียงใหม่ ที่แบบจะขายแบบของของตอนเช้าของสด บรรยากาศเดียวกันเลยครับ แต่ถ้ามาตอนหน้าหนาวมีข้อเสียอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ได้ดูนักศึกษากระโปรงสั้น <laughs> อันนี้ผมพูดเล่น Goryōkaku Park ครับผมเป็นสวน sakura ก็คือพี่เขาบอกว่าตรงตรงเนี้ยใบเริ่มออกแล้ว เดี๋ยว sakura จะมีแค่ช่วงแค่แป๊บเดียวเท่านั้น ก็คือรอบเนี้ยเรามาแบบโชคดีมาก ได้เห็น sakura ครับผม นี่ก็จะเป็นบรรยากาศตามนี้เลยครับ
สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่ sakura สวยมากๆนะครับก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งต่างชาติและคนญี่ปุ่นเองนะครับ ในวันนั้นก็อากาศเย็นมากๆเลยครับแต่ว่า สาวเยอะสุดๆเลยครับ
เดินหาแอ่งน้ำร้อน
แอ่งน้ำร้อนแอ่งน้ำร้อน
แอ่งน้ำร้อนเนาะ
ก็หนาวมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปหลบหนาวกันที่ Goryōkaku ทาวเวอร์กันก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Goryōkaku ทาวเวอร์ครับ
ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดแลนด์มาร์คสำคัญนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนได้มากันจริงๆเลยนะครับตรงนี้นอกจากที่เราจะได้มุมถ่ายรูปสวยๆนะครับมองไปด้านล่างเราจะเห็นว่าพื้นที่ของ Goryōkaku เนี่ยครับมีพื้นที่ที่กว้างใหญ่มากๆครับในส่วนนี้เนี่ยครับจะมีทั้งหมดห้าแฉกครับถ้าเรามองลงมาจากด้านบนนะครับ สำหรับคนส่วนใหญ่ที่มานะครับจะไปเช็คอินตามจุดต่างๆทั้งห้ามุมนะครับ ใครที่แบบไปครบห้ามุมอ่ะคอมเมนต์บอกผมด้วยนะเพราะว่าวันนั้นผมไม่ไหวจริงๆเมื่อยมากแล้วก็หนาวมากด้วยใครที่เจอมุมของผมกับพ่อตรงนี้ก็ไปถ่ายรูปกันได้นะครับ
ตรงนี้โกดังอิฐแดงนะครับ ก็เป็น เรียกว่าอะไรดีอ่ะสถานที่ท่องเที่ยวครับ ที่มีทั้งคนคนชาวต่างชาติและคนญี่ปุ่นครับ ตรงนี้ค่อนข้างของค่อนข้างแพงครับ แต่ว่าที่ถ่ายรูปเยอะมากครับผมเดี๋ยวไปดูกัน
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าตรงเนี้ยของอ่ะค่อนข้างราคาสูงนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยครับที่ผมเจอเลยคือของกินเนี่ยครับอร่อยมากๆแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยครับโดยเฉพาะของกินที่ผลิตมาจากเนยนมและชีสนะครับราคาจะถูกและอร่อยถูกปากผมมากเลยครับ
จะหวานหวานหวานเลยครับ แล้วก็เป็นเป็นงาด้านนอกอันนี้เหมือนจะมีถั่วด้วย อันนี้อร่อยครับ
สำหรับ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันที่ตัวเมืองซัปโปโรนะครับ คลิปต่อไปผมจะเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับ